สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกับผมนะฮะสำหรับตอนที่สองนะครับ ตอนนี้จะพูดถึงนะครับ ต่อจากคลิปแรกนะฮะเป็นการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็การดำเนินการว่าเวลาสั่งซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะต้องดำเนินการอะไรบ้างนะเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะอันดับแรกนะฮะต้องสมัครสมาชิกนะครับ ก็กดที่ตรงนี้นะฮะผม log out ออกก่อนนะครับ เข้ามาในเว็บ thomann นะครับ แล้วก็ต้องมาทำการ register นะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็กรอกรายละเอียดตามตามนี้นะมีแค่นี้จริงๆนะ แล้วก็กดสมัครแล้วก็มาล็อกอินนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะฮะอันนี้นะครับ พอล็อกอินปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเลือกสินค้าที่เราต้องการนะเนี่ยผมจะสาธิตเป็น x สามสอง rack นะครับนะครับอ่าไปพอใช้ x สาม เลือก x สามสอง rack ได้เนี่ยก็กดเพิ่มในรถเข็นนะแล้วก็ shipping to ให้เลือกเป็น Thailand นะครับ แล้วก็ตรง check out เนี่ยนะครับ พอเราเลื่อนมาตรงนี้ให้เช็คนะครับ ข้างบนนี่คือเป็น invoice คือที่อยู่นะครับ ให้กรอกนะครับที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็พวกอีเมลเบอร์โทรนะครับ แล้วก็เช็คสินค้านะครับ คือสินค้าเนี่ยเป็น x สามสอง rack นะครับ ก็ค่าขนส่งแล้วก็ราคานะครับ ก็ราคาตอนนี้ x สามสอง rack ราคาณปัจจุบันนะครับ ก็ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะในเวลาตัดบัตรนะมันจะมันจะบวกลบในยอดนี้นะครับ บวกลบไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะฮะตามค่าสวิงของเงินนะฮะ <coughs> ทีนี้นะครับพอเราตรวจข้างบนเรียบร้อยแล้วเลื่อนมาข้างล่างนะฮะตรงที่จ่ายเงินนะมันมีจ่ายได้สามแบบนะคือโอนธนาคารโอนธนาคารภายในประเทศอันนี้ยุ่งยากมากตัดไปเลยนะฮะให้เลือก PayPal นะสำหรับใครที่มี PayPal หรือเป็นเครดิตเดบิตการ์ดนะส่วนใหญ่ก็ใช้กันเป็นเดบิตเครดิตการ์ดกรอกรายละเอียดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดนะครับซื้อนะครับ buy now พอกดปุ๊บเนี่ยมันจะมีอีเมลนะครับส่งส่งเข้าหาอีเมลของเรานะครับว่าคุณนะครับได้ชำระเงินนะครับจ่ายสั่งของกับเราแล้วนะครับอีเมลจะได้สองฉบับนะฉบับแรกนี่คืออีเมลแจ้งว่าคุณได้สั่งของอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รอนะครับรอประมาณนะฮะสองถึงห้าชั่วโมง หรือว่าคือไม่เกินหนึ่งวันอ่ะมันจะมีอีเมลอีกฉบับหนึ่งนะเป็นอีเมลลักษณะแบบนี้นะครับคืออีเมลนะครับที่มีไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับแนบมาก็คือ shipping นะครับ confirmation invoice นะครับคือการแจ้งรายละเอียดการชำระเงิน แล้วก็เลข tracking ของสินค้าของเรานะครับอันนี้ผมสั่ง x สามสอง rack ไปมันก็แจ้งว่าเออมี x สามสอง rack นะเออส่งไปที่นี่ยอดเงินจ่ายแค่นี้นะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี contact ให้เราสามารถติดต่อสำหรับคนที่รับผิดชอบเคสของเราได้ในตรงนี้นะครับนะ นะครับ อันดับต่อไปนะครับก็คือรอนะครับ <laughs> โดยการให้เขานะครับขนส่งมาให้นะครับ โดยเราสามารถนะฮะ tracking ได้โดยการกดที่ตรงนี้นะครับ พอกดไปนะครับ มันจะพาเราไปสู่เว็บไซต์ ยู พี เอส Express นะฮะเพื่อ tracking ตัวสินค้าของเราว่าตอนนี้ไปอยู่ขั้นตอนไหนแล้วนะการขนส่งเนี่ยจะใช้เวลานะครับ สามถึงสิบ สิบวันนะฮะอยู่ที่ว่ามันจะติดด่านหรือไม่นะครับ ติดด่านนะไม่ต้องกลัวนะติดด่านที่นี้หมายถึงว่าเขาจะเปิดกล่องแล้วก็เช็คมูลค่านะครับว่า ของเนี้ยเป็นของตาม invoice ตามที่เราได้ซื้อจริงไหมนะฮะเราไม่ได้สอดไส้สินค้าอื่นไปอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ สามารถเช็คได้ detail view นะครับอันเนี้ยนะครับผมสั่งวันที่ เขารับของวันที่แปดนะฮะส่งถึงผมวันที่สิบหกจริงๆมันต้องนะส่งถึงวันที่ประมาณสิบเอ็ดนะฮะเพราะว่าของถึงตั้งแต่วันที่สิบเลย ถึงประเทศไทยอ่ะแต่เขาไม่สามารถส่งให้ได้ อ่าเพราะว่าตมเขาเขาขอเปิดกล่องฮะไอเนี้ยจะมีพนักงานนะครับ ส่งอีเมลมานะฮะ ส่งอีเมลมาหาเรานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่นะครับ อีเมลของพนักงานนะขอหลักฐานการชำระชำระเงินนะครับ นะเนี่ยอีเมลเขาส่งมาให้ผมนะครับเขาบอกว่ามีสินค้านะเป็นของไม่ลงคลังนะครับ ซึ่ง ด่านกงสุลนะครับเขาขอตรวจเปิดนะครับเขาก็ จะขอเอกสารนะกรณีเป็นซื้อขายอย่างอื่นไม่ต้องดูนะฮะ ดูที่กรณีเป็นซื้อขายเขาขอนะครับ ใบเสร็จสั่งซื้อสินค้า นะครับ หลักฐานนะพูดง่ายๆว่าหลักฐานการซื้อฮะส่งให้เขานะทีนี้ผมก็ส่งให้เขาโดย โดยที่ผมจะแนบเอกสารไปฮะ ผมหาดูหน่อย อยู่ไหนละ เป็น หลักฐานการชำระเงินครับ หาไม่เจอหาไม่เจอ อืม อ่านี่ฮะ นี่ฮะผมแนบไฟล์ไปครับไฟล์แรกก็คือผมก็เข้าไปแคปรูปนะครับใน ในเว็บนะครับตรง ตรงหน้าตรงหน้านี้นะฮะ เนี่ยเดี๋ยว account overview นะ เนี่ยมันจะมีของที่เคยสั่งนะครับนี่เราก็ดู นะครับ ก็คือชิ้นนี้นะฮะ กดที่ detail นะครับ นะครับอ่าแล้วก็เราก็ทำการแคปหน้านี้ฮะ ไป ส่งให้เขานะฮะแล้วก็ อันที่สองก็คือนะครับ หลักฐานการ การตัดบัตรนะฮะเนี่ยผมตัดบัตรผ่านบัตร เดบิตของไทยพาณิชย์นะฮะนะครับมันก็มีรายการขึ้นนะครับ วันที่เจ็ดนะครับยอดเงิน เท่านี้เท่านี้นะครับก็ต้องตรงกันนะครับแล้วก็มีหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งก็คือ เอส เอ็ม เอส แจ้งนะครับ เรื่องการตัดบัตรนะว่าเราจ่ายตามยอดนี้จริงๆนะครับ นะครับ ที่เหลือก็รอนะฮะ แล้วทีนี้นะครับ พอประมาณ พอ หลังจากเราส่งหลักฐานประมาณหนึ่งวันนะครับ เขาจะโทรมาเจ้าหน้าที่นะฮะ แล้วทีนี้ให้เราขอให้เจ้าหน้าที่ติดต่อมาทางไลน์เพื่อส่งเอกสารที่เหลือให้นะฮะ ทีนี้ไปดูที่ไลน์นะครับ เนี่ย เขาบอกว่าติดต่อจาก ยู พี เอส นะครับ เพื่อจ่ายภาษีนะเนี่ย นะครับ เขาจะส่งเอกสารให้ดู ยอดก็เป็น สี่พันเจ็ดร้อยสิบสาม บาทนะฮะ ก็โอนให้เขาตามนี้นะ เป็นยอดภาษีที่ต้องจ่ายนะครับ แล้วเขาก็จะส่ง นะครับ ของมาให้ตาม ที่อยู่นะครับ อ่า อันนี้เขาจะส่งต่อมาโดย ของเฟดนะครับ มี tracking ให้เราเช็คนะครับ แล้วก็ได้รับของ เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะ นะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ ไม่รู้ตกหล่นตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้ไม่เข้าใจก็ต้องต้อง ลองลองแชทมาดูมาถามดูนะฮะ สำหรับเดี๋ยว part ต่อไปนะผมจะทำเป็นการ ซื้อของราคาถูกนะครับ คือในเว็บนี้แหละ แต่มันมีนะครับที่บางบางชิ้นเราซื้อได้ถูกกว่านะครับ หลายบาทเลย บางชิ้นถูกกว่าพันหนึ่งบางชิ้นถูกกว่า เจ็ดพัน แปดพัน หมื่นก็มีนะครับ แล้วก็วิธีการนะครับ ซื้อของ มากกว่าหนึ่งชิ้น แต่ค่าส่งคิดแค่แค่ชิ้นเดียวนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างฮะ ก็รอติดตามดูนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ลากันไปก่อนนะครับผม ยังไงฝาก กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ก็ ขอตัวไปก่อนนะครับ ก็แค่นี้ก่อน ครับผม